สูบน้ำแล้วก็กระจายน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ให้กับชาวบ้านนะครับหน่วยงานอบต.เทศบาลก็จะใช้สำหรับกักเก็บน้ำเพื่อการเกษตรนะครับ ส่วนอุตสาหกรรมนะฮะส่วนอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะกักเก็บน้ำเพื่อ สำหรับใน process อย่างเช่นโรงงานอาหารสัตว์นะครับโรงงานเครื่องดื่มนะฮะก็เก็บน้ำสำหรับ เก็บน้ำดีน้ำเสียได้หมดเลยนะครับนะฮะ แล้วตอนนี้ที่เป็นที่นิยมก็เป็นพวกถังป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเรียกว่าถังดับเพลิงครับผม ก็
รุ่นไหนที่ นิยมมากที่สุด
รุ่นที่ผมเรียกว่าเป็นเรือธงแล้วกันตอนนี้ของเราเรือธงของเราก็คือจะเป็นรุ่นที่เรียกว่าชัยโยนะครับ
อ่า อ๋อ
คือ product ของเราเนี่ยเป็น product ที่ผลิตในประเทศไทย 100% เลยนะครับ เราก็จะตั้งชื่อไทยๆนะครับ มีรุ่นอื่นที่ผมจะแนะนำก็คืออย่างชื่อรุ่นสยามนะฮะสยามแท้งจะเป็นถังสแตนเลสรุ่นนาวาจะเป็นถังเคลือบเซรามิกหรือว่าเคลือบแก้ว นะครับรุ่นไตรลงจะเป็นถังที่เคลือบด้วยสารเคลือบอีพ็อกซี่หรือว่าเคลือบสีเนี่ยนะฮะส่วนชัยโยเนี่ยจะเป็นถังที่ ลักษณะโครงสร้างเขาจะเป็นเหมือนไซโลนะครับ จะเป็นเหมือนไซโลส่วนข้างในเนี่ยเขาจะ มีวัสดุทึบน้ำอยู่ข้างในนะครับ วัสดุทึบน้ำหรือว่าตัวผ้าใบนะครับอยู่ข้างใน ปูผ้าใบข้างในเพื่อที่รองรับน้ำนะครับ ตัวนี้จะเป็นสเปคของหน่วยงานราชการหลาย ๆ ที่นะครับไม่ว่าจะเป็น เทศบาลอบต.แถบอีสานนะฮะขอนแก่นกาฬสินธุ์นะฮะแล้วก็จะเป็นหน่วยงานของกรมทรัพยากรน้ำนะครับที่ใช้งานของเราอยู่ตอนนี้นะครับครับผม ก็จะเป็นรุ่นที่ เรียกได้ว่าช่วย ส่งเสริมในด้านการเกษตร ได้มากเลยตอนนี้นะครับเพราะว่าเกษตรกรตอนนี้ ยังขาด เป็นภาชนะกักเก็บน้ำขนาดใหญ่อยู่นะครับตอนนี้เราก็ทำถึงล้านลิตร2 ล้านลิตรที่มีโครงการของรัฐบาลออกตอนนี้ฮะ นะครับผม ก็จะเป็นชื่อรุ่นว่าชโยนะครับ ตัวถังอีกนิดนึงครับถ้ามองลึกไปนะครับตัวชโยเนี่ยตัวถังเราจะเป็นถังเหล็กเคลือบด้วยแมกนีเซียม
อืม
คือเหล็กตัวเนี้ย ทางบริษัทสีเมฆเราอ่ะได้รับลิขสิทธิ์จากญี่ปุ่นเพียงเจ้าเดียวที่ใช้ในการผลิตถังนะครับ ในการผลิตถังคือเหล็กเนี่ยเรานำเข้าจากญี่ปุ่น 100% เลย นะครับส่วน วัสดุทึบน้ำเนี่ยหรือว่า liner เนี่ยเราก็ได้รับการรับรองจากสถาบันหลายสถาบันอย่างเช่น SGS เนี่ยว่าสามารถบรรจุน้ำอาหารได้ นะครับมีผลทดสอบ นะครับ
STS ใช่
SGS
อ๋อ SGS
ที่เป็น SGS ซึ่งเป็นหน่วยงานทดสอบกลางที่เป็น worldwide ทั่วโลกนะครับครับผม ตัวรุ่นเนี่ย ติดตั้งได้ไว นะครับติดตั้งได้ไว ใช้แรงงานน้อย แต่ถ้าอย่างส่วนงานราชการเราก็สามารถที่จะช่วยเหลือแรงงานท้องถิ่นให้มาช่วยกันประกอบได้นะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในนโยบายซึ่งกระจายรายได้ให้กับชุมชนนะครับ พอ ประกอบเสร็จปุ๊บเนี่ย อนาคต ถ้าหาก เราต้องการโยกย้ายรุ่นนี้ก็สามารถโยกย้ายได้ สามารถเคลื่อนย้ายได้ไปตามภูมิประเทศต่างๆนะครับ
ผู้ติดตั้งคือมาสามารถมาโยกย้ายให้
โยกย้ายได้ทั้งสองแบบครับคุณพี่ครับ
เราจะโยกย้ายเองหรือเรา
โยกย้ายเองก็ได้นะครับตัวนี้ นะฮะ
เอ product เรารับประกันยังไงฮะ
คือในส่วน product ของเราตอนนี้ครับในส่วนงานราชการนะครับอันนี้ผมกล้าอ้างอิงเลยว่าเรารับประกันการใช้งานปกติ10 ปี
อืม
การใช้งานปกติหมายถึงว่าใช้บรรจุน้ำนะครับ หรือว่า ใช้บรรจุน้ำนะฮะแล้วก็ ไม่มีการไปทำลายตัวเนื้อวัสดุเขาเนี่ย ขั้นต่ำเรารับประกันให้10 ปีพื้นฐานเลยครับอยู่ตามเป็นสเปค ของกลางของหน่วยงานราชการเลยตรงนี้ครับผม
นี่มีจำหน่ายอยู่ทั่วประเทศ บริการ
ตอนนี้ที่นิยมใช่ครับมีจำหน่ายทั่วประเทศครับ ตอนนี้ที่เป็นที่นิยมเลยจะเป็นภาคเหนือกับอีสาน นะครับอย่างภาคเหนือตอนนี้เราได้รับมอบหมายนะครับ จากทางหน่วยงาน หนึ่งนะครับของหน่วยงานราชการซึ่งเป็นโครงการพระราชดำริ โครงการพระราชดำรินะครับ ทำงานในส่วนของกรมป่าไม้นะครับ เราสามารถ นำชิ้นส่วนตอนนี้เข้าไปติดตั้งในป่าได้ ในเขาได้ที่ที่ไม่มีไฟฟ้าได้นะครับเพื่อให้ ประชาชนที่อยู่ในภูมิประเทศต่างๆเนี่ย มีน้ำใช้แล้วก็ การก่อสร้างทำได้อย่างรวดเร็ว นะครับ อย่างถังที่ผมขออนุญาตโชว์เนี่ยฮะจะเป็นถังรุ่นนี้ฮะ นะครับในปีหน้าเนี่ยเราคาดการณ์ว่าเราจะ มุ่งไปที่ตลาดในอาเซียน นะครับ
อืม
พม่าเป็น ในอาเซียนนะครับ
อ่าอ่า
พม่าสปป.ลาวแล้วก็กัมพูชานะครับซึ่งตอนนี้เราก็มี ผู้แทนจะจำหน่ายอยู่แล้วนะครับตอนนี้นะครับ แล้วก็อีก2 ปีให้หลังเนี่ยฮะเราคาดว่าอย่างที่เรียนไปตอนต้นถ้าว่า standard ที่เราพยายามทำมาตรฐานต่างๆใบ cert ต่างๆเราพร้อมเนี่ยเราก็จะบุกตลาดออกไปทาง Middle East นะครับแล้วก็ไปโซนอเมริกาแล้วก็ยุโรปนะครับ
ไว้สองข้อกัน เปิดมา8 ปีแล้วทีนี้เราก็ทำให้เรากลุ่มไว้ทางภาครัฐบาลใช่ไหมองค์กรภาครัฐ
ครับ
ตอนนี้ในหน่วยขององค์กรเนี่ยมีทำเพื่อสังคมอะไร ที่ผ่านมาบ้างนะ
มีครับ ก็จะเป็นการ CSR นะครับ
CSR
CSR แล้วก็ CSR จริงๆเราทำเยอะเลยครับ CSR
ลองยกตัวอย่างคร่าวๆ
เราบริจาคถังให้กับเทศบาลที่ขอนแก่นเทศบาลหนึ่งนะฮะก็เป็นในเรื่องของ เพื่อน้ำดื่มชุมชนนะครับ
อืม
เราทำกิจกรรมน้ำดื่มมาเนี่ยได้2 ปีแล้วนะครับ
ให้กับ
ให้กับอบจ
อบจ
ขอนแก่นนะฮะ
ขอนแก่น
ครับผมก็ทำร่วมกันนะฮะ
ก็ทำเรื่อยมา
ทำได้มาครับ ครับ
อยากจะฝากอะไรถึง ผู้บริโภค ผู้ใช้เนี่ยอยากจะ
ครับ ก็
เชิญชวนยังไง
ครับผมก็สำหรับแบรนด์ของเรานะครับผมลืมกล่าวไปว่าแบรนด์ของเราเนี่ยเรียกว่า Root Tank นะครับ
อืม
Root Tank นะครับ Root ที่แปลว่าฐานที่แปลว่ารากฐานเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยนะฮะ ก็อยากจะฝากถึงผู้บริโภคนะครับแล้วก็หน่วยงานต่างๆว่า จะขอฝาก Root Tank ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นสินค้าของคนไทยนะครับ นะฮะเป็นสินค้าของคนไทยแล้วก็ ในส่วนของงบประมาณนะครับแล้วก็ วิธีการ จัดสรรต่างๆเนี่ยทาง Root Tank เนี่ยเรายินดีที่จะ เข้าไปร่วมในการที่จะดีไซน์ออกแบบ
อืม
ต่างๆให้ตรงตามงบประมาณหรือวัตถุประสงค์ของผู้ใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคอุตสาหกรรมนะครับ ภาคการเกษตรนะครับหรือว่า หรือว่าในทุกส่วนนะครับ เราก็ ฝาก Root Tank ไว้ด้วยครับเพราะว่าเป็นบริษัทของคนไทยผลิตเองนะครับครับผม
ขอเบอร์ให้การติดต่อไว้หน่อย
ครับ
ถ้าท่านที่สนใจ
ครับเบอร์นะครับขออนุญาตเบอร์ผมก็ได้นะครับ เบอร์ผมมารุตนะครับ083นะครับ659 9154ครับ